คุณเอ๋ยบอกเลย 15 หัวข้อวันนี้ยั่งฟินเลยนะ วันนี้เริ่มต้นกันตั้งแต่สร้าง Gmail Facebook แล้วก็เพิ่มเพื่อนกลุ่มเป้าหมาย การเปลี่ยนรหัสผ่าน ติดต่อผู้ที่ไว้วางใจได้ 3-5 คน ใช้ 10 เฟซบนเครื่องเดียว โอ้โหยและอื่นๆ รวมแล้ว 15 หัวข้อ ดูสิ ดูสิ ขนาดโหลดมาแอปเดียว Facebook ยังใช้ได้ตั้งหลายเฟซแม่วันนี้ขายได้ทันที บอกเลย ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเรียน รีบแจ้งกันได้เลยตอนนี้นะครับ แล้วพบกันคืนนี้นะครับ เวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหรือที่เรียกกันว่า 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเอง วันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าถ้าคุณพลาด คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ